โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในช่องอันนั้นแหละที่มันทำเกี่ยวกับไอ้แต่งตัวฟรีไฟนะฮะ โอเคก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนแต่งตัวฟรีไฟนะฮะเป็นชุดALOK นะครับ ALOK นั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันเป็นชุดยังไงนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนหาให้ดูนะเดี๋ยวขอเลื่อนก่อนนะครับ เลื่อนนิดนึง ไม่นานนะ เอาเลยเลื่อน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 ไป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 ชุดไหนวะเลื่อนเลื่อนเลื่อนไม่เจอสักทีนะอยู่ไหนวะ นี่ไงเจอแล้วนะครับสำหรับไอ้เจ้าตัวกางเกงนะเดี๋ยวก็ สวมใส่แบบรวดเร็วนะครับรวดเร็วแล้วก็อันนี้ผ้าปิดปากเอาออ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 ก ออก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 เลื่อนไปเลื่อนไป ไม่สุดสักทีเจอแล้ว นี่นะครับก็เราจะมาแต่งตัวไอ้ชุดนี้นั่นเองนะเดี๋ยวผมวันนี้จะมาแบบ สอนแต่งตัวแบบ real เลยแล้วกันนะไม่สอนแบบ ไม่พูดอะไรนะ รอบนี้เราจะพูดนะครับพูดบ่นไปเรื่อยๆแล้วก็จะแต่งตัวไปเรื่อยๆแล้วกันนะโอเคนะครับเดี๋ยวจะมาแบบเป็น real time เลยไม่ตัดต่ออะไรเยอะนะครับตัดแค่นิดนึงเนาะโอเคไป เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า สำหรับอย่างแรกเลยเนี่ยอะไรวะเนี่ยยังไม่ได้โหลด ขออนุญาตโหลดแป๊บหนึ่ง โอเคเรามาดูชุดที่หนึ่งกันเลยแล้วกันนะครับว่าชุดที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะมาใส่เป็น หัวของไอ้นี่นะรู้สึกว่าเขาจะแจกฟรีนะครับไอชุดทั้งหลายที่ผมจะมาแต่งวันนี้ก็จะเป็นชุดที่เขาแจกฟรีนะครับก็อาจจะมีบางชุดที่อาจจะมีหลงลืมบ้างนะ ไม่เป็นไรนะก็ไป mix รวมกันดูนะครับว่ามันจะหล่อเท่หรือเปล่านะอันนี้ก็สำหรับหัวเราเลือกเป็นหัวขาวนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็ไอ้แว่นตาเนี่ย เราจะใส่เป็นอันนี้แล้วกันนะรู้สึกว่ามันจะเท่ดีนะครับเพราะว่ามันปิดไงมันปิดหมดเลยนะแล้วก็ตรงดวงตานะครับผมจะใส่ล็อกตัวนี้ไว้เลยนะก็คือมันเป็นดวงตาไฟนะครับไฟสีม่วงนะครับปิ๊งปรังเลยนะก็เป็นไฟสีม่วงแต่ก็มันแจกฟรีเหมือนกันนะครับก็ใครที่ไม่ทันก็ถือว่าพลาดไปนะใครที่ทันก็ยินดีด้วยครับสวยมากนี่ฮะโอเคเรามาดูตรงเสื้อกันนี่ฮะตรงเสื้อเนี่ยเรา น่าจะใส่เป็นถอดเสื้อนี่แหละนะครับเป็นเสื้อของไอ้เจ้าตัว ALOK โดยตรงเลยนะแต่กางเกงเนี่ยนะฮะกางเกงเราจะมาเปลี่ยนกันนะ กางเกงเดี๋ยวขอหากางเกงก่อน มีกางเกงอะไรเท่ๆไหม ขอหาแป๊บหนึ่งนะครับ ใส่กางเกงที่มันดูจะดูดีหน่อยนะกางเกงนี้ละกันนะฮะกางเกงนี้น่าจะมีกันทุกคนนะเพราะว่าได้มาจาก ได้มาจากอะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวได้ฟรีนะครับก็ประมาณนี้เลยนะนี่เป็นไงเท่อยู่นะสำหรับชุดฟรีนะครับแบบนี้แต่งมาตาสีฟ้าเนี่ยหัวสีขาวด้วยแล้วก็ถอดเสื้อ โอ้ไปดูชุดที่สองแล้วกันนะ ชุดที่สองทรงผมนี่ครับทรงผมมีอยู่ทรงหนึ่งอ่ะผมรู้สึกผมชอบมากเลยนะเป็นทรงผมฟรีด้วย นี่ไงโอ้ยไม่ใช่นี่นะฮะทรงผมเวนอมเท่นะผมรู้สึกว่าชอบมากเลยนะทรงผมนี้ แล้วก็ตรงผ้าปิดปากเราจะใส่เป็น อะไรดีเอ่ย หน้ากากเลยกันนะหน้ากากขาวนี่ทุกคนมีอยู่แล้วนะครับสำหรับชุดนี้ALOK ตรงเสื้อนะครับ เราเปลี่ยนแล้วกันนะ รอบนี้เราจะสลับไปมานะ <laughs> เปลี่ยนเสื้อบ้างใส่เสื้อบ้างอย่างเงี้ยเราก็สลับสลับ นี่ไง อันนี้ก็เท่นะ แต่ก็รู้สึกยังไม่แบบ smart พอ เรามาใส่ ชุดที่มันเข้ากับกางเกงขาสั้นแล้วกันนะ นี่ เสื้อตัวนี้นะครับ ก็ได้ฟรีมาเหมือนกันในตู้ Lucky Royale นั่นเองนะครับ แล้วก็ กางเกงก็เป็นกางเกงของเจ้าตัว ALOK โดยตรงเลยนะ มีหรือเปล่า อ๋อมี ไม่มีได้ไงวะ มาทำคลิป นี่นะฮะ ก็เป็นกางเกงแล้วก็ชุดนี้ นี่เท่เลยเป็นไง เท่เลย ไปดูชุดที่3กัน <laughs> นี่ฮะ ชุดที่3ใส่เป็นทรงผมอะไรดีนะ ผู้ชมช่วยเลือกหน่อยดิ ผมก็แต่งตามนี้ใครอยากแต่งตามก็แต่งได้นะ ไม่อยากแต่งตามก็ไม่เป็นไรนะครับบอกว่าหรือจะบอกว่าไอ้นี่แต่งไม่เท่เลยก็ไม่เป็นไรนะ อันนี้มาโชว์ให้ดูเฉยๆ มีไหม อันนี้นะ มันแจกฟรีแน่นอนนะครับ นี่ อันนี้เคยแจกมาแล้วครั้งหนึ่งนะ ผมจำได้นะครับไอ้เจ้าตัวนี้นะ จำได้ แล้วก็เสื้อ สลับนะครับ เดี๋ยวไปใส่เสื้อ ALOK เหมือนเดิมนะโหเลื่อนกันตายเลยแบบนี้นะ <laughs> ขอเป็นกด mark ไว้ได้ไหม กด mark จุดไว้ อยู่ไหนอ่ะนี่ไง กดดาวได้ไหมโอ้เพิ่มดาวไม่ได้ด้วยนะครับไม่เป็นไร ไปหากางเกงกันต่อนะครับกางเกงที่แจกฟรี มันก็มีอยู่เยอะนะ ที่แจกฟรีแต่จะมีที่แบบน้องๆทันหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ มีกางเกงนึงนะครับ กางเกง ที่เอาไอตัวม่วงไปแลกอะใครที่แลกมาก็มาแต่งได้นะรู้สึกว่าตัวนี้หรือเปล่า ใช่แล้วนะครับกางเกงตัวนี้ นี่เป็นไงเท่นะ อันนี้เท่จริงนะครับ อันนี้เท่จริงเท่ว่ะ <laughs> โอเคไปนี่ชุดที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับ ก็ดูไปแล้วกัน ทรงผมนี้มันเหมือนกับ เราหลุดออกมาจากอนิเมะนะทรงผมมันสีม่วงๆตาก็สีม่วง พอดี ผ้าปิดปากเราไม่เปลี่ยนแล้วกันนะใส่เหมือนเดิมนะครับผ้าปิดปากเหมือนเดิม แล้วก็เสื้อเนี่ยเราน่าจะใส่เป็น เสื้ออะไรดีวะ เสื้อแรงแล้วกันนะครับ นี่เสื้อแรง เท่อยู่นะ แล้วก็กางเกง ALOK ไปดู เลื่อน โหไม่ไหวจริงๆว่ะ เลื่อนเยอะ โอเคได้ชุดที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ผมมาใส่เป็นทรงผมนี้แล้วกันนะ <laughs> เมื่อกี้นะครับก็ อันนี้แล้วก็ผ้าปิดปากก็อันนี้เลยนะ ดวงตาก็เหมือนเดิมนะครับ ผมบอกว่าผมจะใส่อันนี้ยาวๆไปเลยนะ แล้วก็เสื้อนี่ไง เสื้อแรงใครที่ได้มาซีซั่นนี้ก็มาแต่งได้นะครับ แล้วกางเกง ALOK นะ สีเดียวกันเลยใช่ไหม แล้วก็รองเท้านี่รองเท้าอันนี้แจกฟรีแน่นอนนะครับ แจกฟรี ถ้าไม่ฟรีก็นิดเดียวนะ เติมนิดนึงนิดนึงไม่แพงนะ เติม35 บาทก็คงได้แล้วเนี่ยนี่ก็ประมาณนี้เลยไหมเท่นะผมถือว่าโอเคเลยนะครับนี่ลองกดเข้ามาส่องดูปึ๊บขี่มังกรเราไม่ดูขี่มังกรเดี๋ยวนี้มันเติมนี่นะฮะ รู้สึกเท่อ้าวหมัดด้วยมีหมัด <laughs> มีหมัดมันก็เติมนี่หว่าไม่เป็นไรเรามาดูชุดนะครับโฟกัสชุดดีกว่านะ โอเคทรงผมที่แจกฟรีต่อไปนะครับก็คือทรงนี่เลยอันนี้ก็เท่นะผมก็ชอบนะครับแล้วก็น่าจะมีกันทุกคนนะรู้สึกว่าเห็นใส่กันเยอะเหลือเกินนะครับทรงผมนี้ ใส่กันเยอะอยู่นะแล้วก็เสื้อก็เราไปใส่เสื้อ ALOK เหมือนเดิมนะผมจะขี้เกียจเลื่อนจริงๆเลยนะครับก็กดติดดาวไม่ได้ด้วยเพราะว่าต้องไปปลดออกอันนึงอะ ไม่เป็นไรนะแล้วก็ดูไป <laughs> ดูผมเลื่อนไปแล้วกัน โอเคเจอละมันมีอยู่2ตัวนะครับเสื้อ ALOK เราเดี๋ยวเราใส่ ALOK ตัวนี้ด้วยแล้วกันนะกางเกงก็ กางเกงสายฟรีอ่ะมันต้องเป็นกางเกงที่ฟรีๆหน่อยนะครับ กางเกงอะไรดีวะ กางเกงที่มันสีดำ กางเกงที่มันสีดำนี่กางเกงนี้เองยังไม่โหลดเลย นี่เรียบร้อย แล้วก็ รองเท้าเนี่ย รองเท้า ALOK สินะ เดี๋ยวขอเลื่อนกัน เอาใส่รองเท้านี้แล้วกันนะแล้วก็รองเท้า ALOK นี่แหละนะครับก็ประมาณนี้โอ้โหชุดนี้เท่จริงนะครับชุดนี้เท่จริงเพราะว่ามัน ALOK ด้วยไงแล้วก็กางเกงก็หาได้ฟรีนะจากไอเพชร diamond นะ diamond royal นะครับเดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะว่ามันเป็นชุดของชุดอะไรนะชุดเนี้ยมันมีในตู้แรกนะตู้แรก diamond นะครับไอคิตตันนะไม่ใช่ diamond ตู้แรกคิตตันนะครับก็มีอยู่นะมีให้แลกใครจะไปแลกก็ไปแลกได้นะครับเป็นไงเท่นะสีดำหมดเลยนี่ครับแล้วมีดวงตาสีม่วงด้วย เนี่ยชุดฟรีชุดฟรีก็เท่ได้นะไม่จำเป็นต้องเติมแต่ผมจะเติมนะ <laughs> ใครมีตังก็เติมแล้วกันโอเคทรงผมก็อันนี้ชุดต่อไปนะทรงผมนี้เลยเท่นะครับเท่ ผ้าปิดปากลองเปลี่ยนดูแล้วกันสักรอบหนึ่ง เปลี่ยนเป็นอะไรเดีย คิดไม่ออกอ่ะ อันนี้ก็แจกฟรีนะรู้สึกถ้าจำไม่ผิดนะครับอันนี้แจกฟรีเหมือนกันเราใส่แว่นๆแล้วกันนะครับแว่น ใส่แว่นมันก็บังตาดิวะอุตส่าห์ใส่ตามา ผ้าปิดปากไม่มีแล้วนะ ผ้าปิดปากที่ฟรีๆอ่ะ อันนี้มาจากอะไรวะ อ๋อชุดนี้เติมนะครับ ผ้าปิดปากนี้แล้วกันเวนอมนะฮะไม่สวยไม่เอาดีกว่า <laughs> ใจเย็นนะไม่ต้องรีบ คนที่รีบก็ไม่ต้องรีบนะครับ ชุดนี้เติมมั้งถ้ายังไม่ผิดนะ เดี๋ยว ขอเลื่อนหาแป๊บหนึ่งเอาใส่อันนี้แล้วกันนะ ใส่อันนี้แล้วก็เสื้อก็เป็นเสื้อ ALOK เป็นถอดเสื้อแล้วกันนะครับถอดเสื้อมันจะเข้ากับกางเกงได้เยอะมากนะกางเกงมันใส่เยอะไงครับเสื้อที่ถอดเสื้อนะครับถอดเสื้อเยอะทุกรอบเลย แล้วก็กางเกง ผมเวียนหัวเนี่ยเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยเอาจริงๆรู้สึกปวดหัวนะไม่เจอเลยเอากางเกงที่มันสวยๆอะมีไหม อันนี้นะครับรู้สึกมันจะแจกฟรีด้วยแล้วก็เอ้ยอันนี้ดีกว่าอันนี้แจกฟรีนะแล้วก็มีกันทุกคนเลยมันก็ทรงเดียวกับปีกนกนะครับนี่เห็นไหมดูเปลี่ยนกันแค่สีนิดนึงอ่ะ ก็คือทรงเดียวกันเลยนะแบบเดียวกันเป๊ะ เป๊ะเลย นี่ประมาณนี้นะสำหรับชุดนี้เท่ไหมดูเท่นะดูเหมือนนักแข่งนะ ดูเหมือนนักแข่ง โอเคทรงต่อไป ทรงผมต่อไปอันนี้ผมจะใส่เป็นหมวกแล้วกันนะหมวกของ ALOK เราไม่ได้ใส่เลยใช่ไหมหมวก หมวกเราไม่ได้ใส่เลยอันนี้ก็ได้ฟรีนะผมได้ฟรีมาไม่รู้ทุกคนได้มาหรือเปล่านะไปแลกมาเอ้ยแลกหรือสุ่มไม่แน่ใจนะ สุ่มนั่นแหละ ได้ฟรีมาแล้วก็ ใส่กับผ้าปิดปากอันนี้กันนะเพราะว่ามันให้ฟรีมาเหมือนกันเลย โอเคอันนี้เรียวจริงๆนะ เรียวจริงๆกางเกงเดี๋ยวเราดู กางเกงนี้กางเกงขาสั้นนะครับ สวย งดงามน่าเหมือนนักแข่งเลยนักแข่งส่วนมากจะแต่งตัวแบบ ฟรีๆนิดนึงนะฟรีสไตล์นิดนึงนะแบบ แต่งตัวสายฟรีอ่ะเอาสายฟรีมาแจมนะครับก็ชุดเนี้ยเท่อยู่เนาะ ก็ต่อไป หมวกนี่ครับเดี๋ยวเปลี่ยนหมวกนิดนึง มีหมวกหนึ่งรู้สึกชอบเหมือนกันเลยนี่เคยเห็นนักแข่งใส่บ่อยด้วย นะครับแล้วก็ใส่กับคู่กับไอ อันเนี้ย แล้วก็เสื้อของ ALOK แล้วกันนะแต่กางเกงขอเปลี่ยนก่อน <laughs> รู้สึกเสื้อเนี่ยเราจะถูกชะตามากเลยเปลี่ยนกางเกงแล้วก็ รองเท้า เอารองเท้าที่มันให้ฟรีมันจะมีไหมเนาะ รองเท้าที่ให้ฟรีอันนี้ฟรีไหมไม่ฟรีนะถ้าจำไม่ผิด อันนี้ล่ะ อ๋ออันนี้เติมนะ ขอเลื่อนหาดูก่อน อันนี้น่าจะมีกันทุกคนละมั้งมีกันอยู่แล้วได้ฟรีมาเนี่ยเป็นไงเท่เหมือนกันเลยอันนี้ ดูเอาเฮ้ยกดผิด นี่เท่เท่เท่นะฮะ <laughs> โอเคอีกสักชุดหนึ่งแล้วกันนะวันนี้เราจะมาแต่งแบบไม่เยอะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะบอกว่าดูนานจังวะเมื่อไหร่จะแต่งเสร็จ อีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่ง เดี๋ยวขอหาทรงผมก่อน ทรงผมนี่มันจะเท่ๆมีไหม อันนี้ก็ดีนะผมก็ชอบนะชอบใส่อยู่บ่อยอันนี้ดีกว่าใส่เป็นหมวกเบเล่ หมวกเบเล่หมวกเบเล่ของ ทหารนะครับ แล้วก็หนวดเขี้ยวแม่งเลย <laughs> สมชื่อผมเลยหนวดเขี้ยวนะครับอันนี้เติมอ่ะไม่เอาดีกว่า เนี่ยสายเติมเราจะไม่ใส่ก่อนนะเดี๋ยวชุดเติมบางทีน้องๆก็ไม่มีงบจะไปเติมนะ โอเคผ้าปิดปากนี้แหละ แล้วก็ทรงผมผมว่าใส่เสื้อดีกว่านะเสื้อไม่ต้องนะฮะ อันนี้แหละเนาะ เนี่ยถอดเสื้อมีลายสักด้วยไงมันเท่ นะครับแล้วก็เปลี่ยนแค่กางเกงนี่แหละ ขวากางเกงนี่มันสายฟรีนิดนึง กางเกงนี้มีทุกคนแน่นอนนะครับมีทุกคนแล้วก็รองเท้าเนี่ย รองเท้าเนี่ยน่าจะถอดเป็นรองเท้าของ ALOK โดยตรงเลยนะ เป็นรองเท้า รองเท้าของมันอะอยู่ไหนแล้ว นี่ไง นี่ โห อย่างจ้าปะนาย นี่มันตำรวจนอกเครื่องแบบนี่ <laughs> ตำรวจนอกเครื่องแบบ โอเค ก็วันนี้ผมมาสอนแต่งตัวนะ ก็เท่านี้ละกันนะครับ ไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าใครอยากให้แต่งตัวอะไรก็มาคอมเมนต์แล้วกันนะ วันนี้ผมมาสอนแต่งตัวแบบ real time เลย วันนี้มาพูดเยอะหน่อย <laughs> พูดเยอะนิดหน่อยนะครับ โอเค ก็วันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยละกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ